WellExp นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่สร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานในองค์กรค่ะ เพื่อนๆร่วมกิจกรรมผ่านแอป ได้รับ point เป็นรางวัล แล้วก็นำไปแลก Flexible Benefit ของรางวัลดีลพิเศษแบรนด์ดังต่างๆ มากมายได้เลยผ่านแอปค่ะ แล้วในตัวแอปนะคะไม่ได้มีแค่กิจกรรมอย่างเดียวค่ะ เรายังมีประกาศของบริษัทด้วยนะ แค่คลิกเดียวเพื่อนๆก็อัปเดตได้ทุกประกาศเลยค่ะ แล้วก็เรียลไทม์สุดๆ ไม่ว่าจะทำงานอยู่ที่ไหน ก็เปิดดูประกาศได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ นอกจากประกาศนะคะ เพื่อนๆสามารถร่วมกิจกรรมบริษัทนะคะ ผ่านตัวแอป WellExp ได้เลยค่ะ ตัวฟีเจอร์ของเราก็มีเยอะมากๆเลย รับรองว่าเพื่อนๆเล่นไม่เบื่อแน่นอนค่ะ แล้วพอร่วมกิจกรรมเรียบร้อยนะคะ ก็รับ point เป็นรางวัลสะสมไปแลกของรางวัลได้เลยค่ะ ของรางวัลหรือว่าสวัสดิการหรือ flexible benefit ที่อยู่ในแอป WellExp ของเรานะคะ ก็มีเยอะมากๆ ให้เพื่อนๆเลือกได้ตามชอบเลยนะคะ ใช้ได้ในชีวิตประจำวันเพื่อนๆแน่นอน และนอกจากพอยที่สะสมแลกรางวัลนะคะ เพื่อนๆยังโอนให้กับเพื่อนร่วมงานได้อีกด้วยนะ เป็นของรางวัลในวันสำคัญหรือว่าขอบคุณที่เพื่อนช่วยงานก็ได้ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะยังจะได้รับพอยในวันครบรอบอายุงานหรือว่าวันเกิดเพื่อนๆอีกด้วยนะ ถือว่าเป็นของขวัญที่องค์กรให้เราเลยนะคะ และสำหรับองค์กรไหนที่ยังไม่มี WellExp แต่อยากจะ boost energy ของพนักงานให้มีความสุข สร้างแรงจูงใจให้พนักงาน อย่าลืมทักมาหาเราได้นะคะแล้วมาใช้ WellExp สร้างความสุขให้พนักงานไปด้วยกันนะคะ